สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาต่อกันใน part ที่ 4 นะครับ ซึ่งอย่างแรกที่จะทำเลยนั่นก็คือ <laughs> ลดเสียงลงเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ ลดกว่านี้ไม่ได้นะ สุดท้ายแล้วนะ เล่นเท่าไหร่เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเย็นนะครับ ประมาณ6โมงกว่านะครับ อาจจะทำให้มีเสียงอะไรแปลกๆเข้าคลิปเยอะแยะนะครับ ยังไงขออภัยด้วยนะครับ มา เริ่มต้นมาแน่นอนเราก็ต้องไปข้างหน้าครับ เมาส์อยู่ไหนเมาส์อยู่นี่โอเคครับเริ่มต้นมาเราไปตรงนี้ก่อนเลยนะครับนะโอเค ไปลุยกันนะครับ ไม่ใช่เล่นต่อสิกด M กดผิดเอาไป ตัวอะไร จ๊ะเอ๋ทำอะไรไม่ได้หิ่งห้อยตัวนี้หิ่งห้อย มันหันมองเราได้ด้วยเหรอ โอเค ฉันไม่สนใจ ฮึบ ฟึบไปโอ้ โอ้ย อึ๊บ เราไปดูกันดีกว่าครับด่านนี้จะมีอะไรบ้างนะครับก็นะ part ที่ 4กันละ พอเบาเสียงเกมผมรู้สึกว่าเกมเสียงเบาๆระวังหน่อยนะพวกเราตกใจง่าย ตาเอ โอ้ตกใจง่าย ทำไงวะผีเสื้ออยู่ตอนแถวนี้ผีเสื้อข้างล่างเหรอ ไม่ลงได้ไหมเรียกขึ้นมาได้ไหม ต้องลงใช่ไหมยังไงก็ต้องลงใช่ไหมโอเคผีเสื้อตัวแรกมาครับ มาแล้วครับ จะขึ้นตรงเนี้ยมีปัญหาอะไรป่ะจะขึ้นจะขึ้น <laughs> บ้าไปแล้วนะครับ นะ อึ๊บ แล้วยังไง ทำอะไรกับมันได้วะโดดเหยียบมันป่ะ แล้ว อะ ยังไงวะ อ๋อ แค่นี้เอง ดีกว่าอะไร ไปละจ้า ครับก็อย่างที่บอกช่วงนี้เป็นช่วงเย็นครับ6 โมงเย็นครับเด็ก ยังวิ่งเล่นกันอยู่ครับอ๋อเราต้องขึ้นไปทางมุมบนขวานะครับ โอเค หิ่งห้อย ไม่ถึงสินะ เดี๋ยว ฮึบ ไปกันต่อไปกันต่อ ดูจะมีอะไรบ้างเนาะ แวบออกมาครับ มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไปทางห้องทางซ้ายก่อนก็แล้วกันนะ น่าจะไปได้แหละ หรือเปล่า ฮึบอ๋อ อึ๊บแม่ไม่ทันครับไม่ทันเอาใหม่มาใหม่มาใหม่มาใหม่ อัดเกมช่วงแบบว่าเย็นๆแบบนี้เสียงเยอะเหลือเกินท่านผู้ชมครับ ไปทางไหนก่อนดีวะ ไปทางซ้ายนี่แหละน่าจะไปง่ายที่สุด เดาว่าอย่างนั้น ไปไงวะ เอ้ยเอ้ย พลาดพลาดพลาดเอาใหม่ โอ้กดผิด เอาใหม่เอาใหม่ เอ้โอเค ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะครับเข้าในคลิป เหยียบได้ไหมไม่ได้ นี่ไงเรารู้ แกว่งเฮ้ย เฮ้ย ไปละจ้า ไปเก็บ เสียงเบาจริงนะครับตอนนี้ผมรู้สึกเสียงเกมผมเบามากเลย แทบจะไม่ได้ยินเสียงเกมเลยอะ อะไรกันเนี่ยนะครับเบากว่าเบาเบาเบาจนไม่ได้ยินเสียงเกมเลย เราต้องเหยียบเจ้าเต่าทองขึ้นไปสินะ <laughs> ไม่ถึงอ่ะขอใหม่ หนึ่ง สอง <laughs> เนี่ยมือ ถ้าโดดไปสุดๆก็ถึงละ เอาใหม่เราสัก3ขั้นแล้วกันหนึ่ง สองสาม เอ๊ะ ยังไงทำไมมันไม่ถึงอะ หรือมันต้องใช้ท่าพิเศษ แน่ ท่านผู้ชมครับผมว่าผมไปทางนู้นก่อนดีกว่าไหม เอาใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮึบเอ้า มาถึงแล้วอะแต่มือผมกดไปกดเร็วเกินไปอะครับท่านผู้ชมครับ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> หนึ่ง สอง ฮึบอายโอ้ยเกือบกว่าจะถึงเหนื่อย นะครับ เติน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 มีอะไรตรงนี้มีอะไร บอ โอ้โหกระโดดครับกระโดดใช้วิชากระโดดอีกแล้วครับ เดี๋ยวนะ อะไรวะ มาขวางเราเหรออ๋อได้ไม่กลัวไม่กลัว โอ้ย กระบอกได้ไม่กลัวไม่กลัว จะ เอ๊จังหวะนะ อึ๊บอ๋อเราต้องให้มันบินมาพอดีเราจะเหยียบมันใช่ละ อึ๊บนี่ไง ฮึบแม่ บางทีเราก็รู้นะแต่เราทำไม่ได้แค่นั้นเองนะครับนะโอเคเอาใหม่ แบบ ปุ๊บ หนึ่ง สองนะครับ สามปุ๊บปุ๊บ มาแล้วมาแล้วมาแล้วผีเสื้ออยู่ไหนเอ่ยใกล้ถึงยังเนี่ย อ่ะจะถึงแล้วจะถึงแล้ว นั่นนั่นนั่นอะไรของเองเนี่ย ระโดด นี่ไอ้มาตรงนี้ ไอ้ยาเรารู้เรารู้ แล้วข้างบนขึ้นไงวะ เดี๋ยวนะ มันต้องขึ้นบนนู้นเหรอ ใช่จริงด้วย ขึ้นไงวะ เฮ้ย เฮ้ยจะขึ้นในบนนู้นยังไงเดี๋ยว อ๋อ อะฮะ อะไรวะ มันบอกถึงกับเพื่อน เพื่อนมันไม่ถึงกับเพื่อน อ๋อ เอ้าเอ้า เล่นสูตรนี้เหรอ โอเคอะมาเอามา ไปยังไงวะ วัด ไปยังไงวะ อ๋อเราบังคับซ้ายขวาได้ โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมา เราต้องมาตรงนี้ ไม่ถึงอ่ะ พอจะเข้าใจแล้วพอจะเข้าใจแล้ว พอจะ get พอจะ get อึ๊บ โอ้ ยากแท้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้ยจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไม่ทัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เอา <laughs> เพื่อความมั่นใจครับคุณผู้ชมครับ โอ้ย ถึงยังน่าจะถึงแล้วล่ะสองตัว โอ้ย เหนื่อยจ้า เอา ยังเป็นดักแด้อยู่เลยอีก จงตื่นมาผีเสื้อเดี๋ยวนี้ วิ่งแว้มดับสองตัวแล้วจ้าแล้วมันก็จะพาเราไปแน่นอน มาพาเราไปหน่อย มาพาฉันไปหน่อยพาเราไปไหนวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า วิ่ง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 พาเราไปปล่อยตรงไหนวะ พามาตรงจุดทางออกนี่เองครับคุณครับ เหนื่อยนะครับอ่ะห้องซ้ายเราเคลียร์ละ เดี๋ยวเราไปทางห้องทางขวากันต่อครับ เหนื่อยเหลือเกินครับทุกผู้ชมครับ <laughs> เหนื่อยแต่สนุกนะ มา ไปห้องขวากันต่อครับ ปุ๊บปุ๊บจิ้วไปแล้วครับ ดูกัน ผีเสื้ออยู่ข้างบนใช่ไหม ยังไงไปห้องนี้บังคับไปทางขวาอยู่ละโอเคไปได้ ตามมาตามมาตามมา ตามมา ไหม มาสิเฮ้ย โอ้ไม่มาหรอกโอ้ยเดี๋ยวโดนติมาโอเค ยืมหัวหน่อย เดี๋ยวดูแผนที่อยู่เอ๊ะใจร้อนแท้ โอ้ยโดนถีบมานี่มานี่ไหม มานี่มานี่ นี่ เก็บผีเสื้อแล้วจ้าเรียบร้อยไปละ ทางนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นี่หว่าต้องลงข้างล่าง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโดนถีบ อะไรของแกนะเฮ้ย ลงยังไงวะ อ้าวเฮ้ยลงไปได้เฮ้ย อุ้ย มีปลดล็อกรางวัลด้วย <laughs> อ๋อต้องไปรูข้างล่างครับรูข้างล่างครับ เข้าใจละโอเค คือขึ้นมารูบนเพื่อเก็บผีเสื้อแล้วก็ลงไปรูล่างเพื่อเดินเพื่อทะลุไปต่ออีกด่านหนึ่งโอเค แม่ มันไกลเปล่าวะ ฮึบโอเค มา ส่วนรูนี้เราก็ วิ่งไปทะลุอีกห้องหนึ่งเพื่อไปเจอ ตัวใหญ่ตัวใหญ่หิ่งห้อยแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ ปิ้วปิ้ว โอ้ <laughs> เตะแล้วทิศเตะแล้วหนีนี่หมายความว่าไงฮะมานี่มานี่ กระโดด โอ้ยกระโดด ตุ้นตุ้นตุ้น ไปแล้วจ้ะ ไปแล้ว ไม่ได้ยินเสียงเกมเลยตอนนี้ผมพูดตรงผมไม่ได้ยินเสียงเกมเลย <laughs> อ่ะไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรเนาะ ต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมเราไปห้อง ไปทางขวาก่อนดีกว่าทางขวามีผีเสื้อ โอเค เดี๋ยวนะ มีอะไรแถวนี้ไหมไม่มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยวเราไปทางขวากันดีกว่าครับพี่ครับ คือ อึ๊บ ไปทางขวาเหรอ เอ๊มันหลอกเรามาตรงนี้ป่ะเนี่ย มันไปไม่ได้นี่นะ ยังไงยังไงเราก็ต้องไปเต่าทองตัวซ้ายมืออยู่ดีครับพี่ครับ บ้า โอ้ยโอ้ยกดผิดกดผิด <laughs> เนี่ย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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มาติดอยู่ตรงนี้ซะงั้นเฮ้ยไปบ่ได้ เอ้ยล่วงเอ้ยล่วง เฮ้ยนะ อ่ะโอเค อ่ะ ผีเสื้อไม่ใช่ผีเสื้อเนี่ยอะไรนี่ตัวอะไรเนี่ย <laughs> หลับอยู่เนี่ยโอเคเราไปทางนู้นต่อก่อนนะครับ ไป เราไปเก็บผีเสื้อกันก่อนนะครับ ดูสิ ดูแล้วก็ ไม่น่ายากนะเพราะมีทางเข้าทางเดียว ไป อะไรมา เจ้าก่อนนะ เดี๋ยว อ๋อเจ้าก่อนนะเดี๋ยวตาข้าก็งงอะไรอยู่เจ้าอยู่ขึ้นเจ้าก่อนนะ เจ้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวตาข้า คือยังไงวะ อะไรวะ อะไรอะไรอะไร ทำอะไรกันหืม <laughs> ทำอะไรกัน เจ้าก่อนนะหรือตาข้า ตึ้นตึ้นเอาเราเฮ้ย เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายท่านผู้ชมครับ เราต้องโดดตัวนี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเก็บผีเสื้อโอเคโอ้ดาวข้างบนนู่นน่ะไปไงวะเนี่ย โอเค เราต้องโดดตัวนี้เราไปตัวนั้น1 2 3 1 2 3พระเจ้ามันไม่มาตามนัด เราต้องนับเลข1 2แล้วก็โดดแล้วกันอย่างเงี้ยนับประมาณนี้เนาะ1 2 3 1 2 3 <laughs> เร็วไปเหรอ ยากซะละคุณผู้ชมครับยากซะละ1 2ขึ้นตรงนี้ก็ได้นี่หว่า ให้มันเรืองแสงขั้นสุดแล้วถึงจะโดด ไม่ถึงว่ะเอ้ยโดดติด อึ๊บ อ๋อล่วง มันจะไม่ผ่านเพราะอย่างนี้แหละ <laughs> ผีเสื้อครบแล้วครับ แต่จะไม่ผ่านเพราะว่ากระโดดไม่แม่นนี่แหละครับ ปึ๊บโอเคไปได้อยู่มา เรืองแสงขั้นสุด เอาแล้วสุดท้ายมันไม่ไปไหนหรอ <laughs> รอเราตั้งนานโอเคอยู่ไหนละถึงไหนละ ฮึบ โอ้ยตกใจ โอ้ไปทางไหนอะ โว้ โอ้ อันไหนก่อนวะ เดี๋ยวนะ เอ้ยไม่ทันครับคุณผู้ชม ต้องโดดกลางต้องขึ้นกลางเอาใหม่เอาใหม่ 1 2อึ๊บไม่ทันครับ มันจะมายากตรงนี้ซะงั้น นั่นมันต้องขึ้นกลางมันต้องขึ้นกลางโอเคเข้าใจละ <laughs> รู้แต่ทำไม่ได้ครับผู้ชมครับ เรื่องแสงเสือขั้นสุดขั้นสุดแล้ว ขั้นสุดแล้วมา เอ้าล่วงมาเฉยเลย งุนหงิดงุนหงิดด้วยงุนหงิด มันไม่มีอะไรยากเลยนะ แกะจังหวะไม่ถูกแค่นั้นเอง ครับ เฮ้ยเหนื่อย มีการเป่าไมโครโฟนเนี่ยตอนนี้ เอ้ยถึงสักที โอ้ย เหนื่อย ปลดล็อก Air Dancer <laughs> ให้ตายสิ เกิดอะไรขึ้น กลางปีมา1 ปีครับพี่ครับ เฮ้ย เหนื่อย โอ้อีกอันสูงไออันกลางนั้นสูงกว่านี้อีกตายละ มา จะยังไงก็ตามเราไม่ยอมแพ้ครับ คลิปยาวมากครับไม่ได้ตัดด้วย ครับเล่นแบบไม่ตัดกันเลยครับ อาจจะยาวไปชั่วโมงหรือเปล่า แรกๆก็สั้นๆเนาะ20 กว่านาทีนะหลังๆมาเริ่มครึ่งชั่วโมงแต่ว่านานไปกว่านี้นี่รับรองยาวเป็นชั่วโมง เอาละครับ ยังไงซะตอนนี้เราก็ได้ผีเสื้อครบแล้วนะครับครบแล้วนะครับ ต่อไปครับไปห้องทาง <laughs> ไม่อยากคิดมันจะยากขนาดไหนโอ้โห เอ้ยถ้าใช้จอยนะใช้จอยแบบกดน่าจะง่ายนะผมว่านะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหนื่อย <laughs> เหนื่อยจุงเบยนะครับอะไรไหมกะ ถึงจะคุ้นก็เหอะแต่ก็รู้สึกว่าโดดยังไม่แม่นนะครับ ฮึบ ฮึบ นี่ยังต้องมองคีย์บอร์ดอยู่ถ้าไม่มองนี่คือโดดไม่ถึงอะ กดผิดอะ เอาสิเอา อันนี้ไปไงวะ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย มานี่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 มาดิ มานี่ ฮึบ อันนี้ง่ายหน่อย ฝึก skill จากไอ้เจ้าเต่าทองเมื่อกี้มาเจอนี่ง่ายเลยครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกเลยว่าง่ายจริง <laughs> เอาละผมว่าห้องเนี้ยเต่าทองแน่นอน โอ้ยนั่นไงมาเลยละ ให้พวกเราแบกเจ้าไปเหมือนที่ราชินีทำ ให้พวกเราแบกเจ้าไปเหมือนอย่างที่ราชินีทำได้ ดีมาก ไป อันนี้น่าจะง่ายหน่อยหรือเปล่านะ ฮึบ อย่างนี้สิง่ายหน่อยนึง ไปทางไหนวะ ฮึบโอ้ โอเค ก็อันนี้มันไปได้เลยไม่ใช่เหรอต้องใช้แขนด้วยเหรอ ใช้ก็ใช้ โอเค แล้วยังไงวะอ๋อตรงนี้ใช่ไหม ฟึบ โอเค thank you จ้า โมนุ่นเหรอ โอ้ยกดผิด อึ๊บ ขอบคุณจ้าว้าล่วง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  อุ้ย เอาใหม่มาใหม่ กระโดด จึ๊บ ไม่ถึงอะพี่พ่อเอ้ยไม่ถึงอะพ่อเอ้ยเดี๋ยวนะ ฮึบ ไม่ถึงว่ะผิดรู อึ๊บเอ้ยนิดนึงลูก อึ๊บ <laughs> อะไรวะ มันไม่ถึงอะพ่อ อึ๊บเอ้ยยังไงวะขึ้นตรงๆเดี๋ยวนะคิดก่อน <laughs> ทำไมมันไม่ถึงอะ ผมก็โดดปกตินะ ฮึบ อึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมไม่ถึง มันผิดพลาดแน่ๆเลย อ๋อผมเลี้ยวเร็วไป <laughs> ผิดที่ตัวเองครับท่านผู้ชมครับผิดเพราะที่ผมเองครับไม่ผิดที่ใครเลยครับ อะไรวะเนี่ย ไปไงวะ What จะไปยังไงแล้วเฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะไปยังไงวะ ไปยังไง ฮะ เอ๊ะ ใช่เหรอ ไปไงวะ สัญลักษณ์อยู่ไหน ข้างบนนู่นเนี่ย เอ้ยไปไงเนี่ย เพื่อนไปไงวะ ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย <laughs> เฮ้ย เอ้ย บทจะง่ายก็ง่ายแบบงงๆเว้ย ไป ทางไหนทางไหน อ้าวเฮ้ยอ๋อไปอยู่ทางนี้ โอเค เอ้าไม่โดนต่อกันอีก เย้ เอามาทางนี้ โอเคได้ละได้ละ ฮึบไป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 โอเคสวยสวย ฮึบเฮ้ย ฮึบไม่ต้องโดดสองครั้งครับทุกผู้ชมครับ <laughs> ครั้งเดียวกลัวไม่มั่นใจ ฮึบถึงแล้วโอ้โหถึงสักที เฮ้ย แต่อย่างน้อยก็ง่ายกว่าเต่าทองนะผมรู้สึกว่ามันแบบไม่กดดันเหมือนเต่าทองอ่ะ คือนี่มันเต่าทองแบบเหยียบอ่ะยากแต่เนี้ยง่ายหน่อยอ่ะโอเค <laughs> ลูกตาผมมันน่ารักเชียวมองหากันอยู่เหรอเดี๋ยวไปหาไม่ต้องรีบ อุ้ย ราชินีเต่าทองใช่ไหมเราอ่ะ โอเคลงไปหาดูนี่แหละ ขาลงนี่ลงเร็วมากครับขาหักทีเดียว ลงไปแบบไม่สนใจอะไรเลยฮะ ฟิวฟิวฟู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  เอาลงไม่ได้ พัวขาหักตาย <laughs> มาแล้วจ้า อุ้ย อะไรอะไรอะไรเองอะไรอะไรอะไรเองอะไร หาเรื่องกับหุ่นยนต์นะ แต่สู้มันไม่ได้ครับ โอ้ย ยังอุตส่าห์จะโดนเตะนะ และแล้วเราก็สามารถ เคลียร์ part ที่ 4 ได้สำเร็จครับ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ฮึบ กระดึบปึ้งมา ไม่ได้กางปีกมาพักใหญ่เลย เสียงผู้หญิงทำยังไงอะ ไม่ได้กางปีกมาพักใหญ่เลย ครั้งสุดท้ายที่ข้าแบกเจ้า เจ้ายังตกกระจิ๋วอยู่ ตอนนี้ ก็ยังจิ๋วอยู่ ข้าก็คงแบกไหวอยู่นะ เอ้า <laughs> อะไรเนี่ย แต่บินไปเองน่าจะดีกว่า ผีเสื้อ5ตัวได้มาแล้ว ทีนี้มาเรียนการบินกัน เสียงผู้หญิงทำยังไงอะ ทำไม่เป็นมันต้อง ดัดเสียงแหลมๆใช่ไหมยังไงนะ <laughs> ทำไม่เป็น บินไปบนใบไม้ แล้วจะเจอทางออกทะเลสาบข้างบน เวฟ ให้บินข้างบนนู่นน่ะนะจ้ะ ข้ามทะเลสาบไปก็จะเจอเขาภูเขาใช่ไหมไม่ใช่ ตอนนั้นเขาช่วยสกัดหุ่นพวกนั้นไว้ ข้าเลย พาเจ้าหนีทัน พวกมันเลยจับเขาไปไว้ที่รังอ๋อเขาโดนจับไปไว้ที่รัง โชคดีนะเด็กน้อย บิน กด K ให้ตายเถอะ <laughs> โอเค ทำไมมันเป็นตัว K วะ ต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมได้จ้ะได้จ้ะพ่อเอ้ย ไปไงวะ เหยียบหลังได้ไหม <laughs> ได้ด้วย กระทืบได้ไหมกระทืบ <laughs> ไม่ได้เหรอโถ่เอ้ย ไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เราทดลองบินกันเถอะ อ๋ออย่างนี้นี่ลงโอเคได้ละ ไป เราไปบินกันเถอะครับ ปุ่มเริ่มเยอะตอนนี้เริ่มจำไม่ค่อยได้ละเยอะเหลือเกินปุ่ม นะครับ ยังไงนะ บิน บินอย่างนี้ครับโอเค ฮึบ สวยงาม บินได้ก็ไม่บอก ไปไหนอะบนนู่นเหรอ อ้าว กดอะไรไม่ได้ครับ มันเกิดอะไรขึ้น อะไรมา ดอกหญ้าร่วงลงมา แล้ว ติดหัวเราพวก <laughs> แล้วเราก็บินไปได้อัตโนมัตินะครับ กำลังโหลด เอาละครับก็เปลี่ยนนั้นว่า ปลดล็อกความสำเร็จนะครับ ก็เอาเป็นว่าสามารถจบ part ที่4ได้สำเร็จนะครับก็ได้ปุ่มบินมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับงงๆเข้าไปอีกนะครับ <laughs> ปุ่มเยอะเหลือเกินตอนนี้ นะ โอเคใครได้ยังได้ละโอเคดูแผนที่สิ ยังไง เดี๋ยวนะ มันดูแผนที่ไม่ได้พี่ นี่ไงโอ้โหขอดูที โอ้โหตอนนี้เราอยู่ข้างบนมุมซ้ายข้างบนนู่นนะครับ ก็คือยังไงมันก็บังคับให้เราลงข้างล่างเนาะ เดี๋ยวเราลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราลงมาปั๊บปั๊บเรามาทางนี้ก่อนนะครับแล้วก็ข้ามมา ลงล่างแล้วก็ขึ้นบนแล้วกลับมาอย่างนี้แล้วกันเนาะ โอเคใช้สูตรนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอจบ part 4แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะสนุกนะ ผมว่าเสียงเกมน่าจะเบาแหละ คือเบาลงกว่า part 1 part 2แล้วก็ part 3น่าจะพอสมควร เพราะว่าตัวผมเองยังแทบไม่ได้ยินเสียงเกมเลยไม่รู้มันดังขนาดไหนตอนนี้งงมากนะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ありがとう、ありがとう、そう伝えています。